นี่ค่ะเป็นบริเวณหน้าหาด หาดทรายแก้วหาดส่วนตัวนะคะ ชายหาดแห่งจินตนาการนะอันนี้คือ หาดทรายแก้วนะคะ รถถามว่ารถเยอะไหมนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะ อันนี้คือรถ ที่นักท่องเที่ยวนะ กำลังมานะเดินทางกันมาเพียบนะ รถท่องเที่ยวเพียบอยู่ หาดทรายแก้วเมื่อก่อนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะ รถตู้นะ เกี่ยวกับพวกรัสเซียนะแต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีพวกรัสเซียนะ เมื่อก่อนจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะศาลาสำหรับรับผู้โดยสารนะ เมื่อก่อนจะมีพวกฝรั่ง พวกรัสเซียพวกคนจีนนะ พวกไชน่าเนาะก็จะมานั่งรอรถรอคิวนะรถตู้ก็จะจอดอยู่บริเวณนี้แต่ ระยะนี้เนาะก็ไม่มีนะก็ไม่มี เท่าที่เรารู้นะก็ทำให้ เศรษฐกิจเนาะการท่องเที่ยวลดลงนะคะลดลงนะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะแหล่งท่องเที่ยว จะหายไปเยอะมากเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอันนี้คือหาดทรายแก้วนะ เมื่อก่อนนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะเวลาประมาณนี้ก็เยอะจะมารอ รถที่เขามารับแขกเนาะก็เดี๋ยวนี้ไม่มี นะคะยังไงก็ ฝากให้ดูคลิปนี้ด้วยนะคะเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นที่เราไปเช่าโต๊ะนะ เช่าโต๊ะเช่าเสื่อนะตรงนี้นะ สำนักงานหาดเกตแก้วนะคะอันนี้คือเป็นที่จำหน่ายเสื่อเช่าเสื่อนะ อันนี้เนาะแล้วก็ ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านสมาคมภรรยาทหารเรือนะ แต่ตรงที่เราเห็นดอกเหลืองๆนี่เยอะนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารนะคะ อันนี้คือร้านอาหารของทรายแก้วนะ หาดทรายแก้วนะคะ นู่นเนาะบรรยากาศคนนู่นก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่า ชาวต่างชาติไม่ค่อยมีนะชาวต่างชาติไม่ค่อยมีนะคะ จะสังเกตได้ดูว่าไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเนาะ อันนี้คือ หาดทรายแก้วนะหาดทรายแก้วนะ รถก็เลอะอยู่นะเยอะเยอะนะ จุดประทัดนะประทัดไม่ใช่เสียงอะไรนะ เสียงไล่ลิงนะไล่ลิงนะ กำลังจะหาช็อตเด็ดอยู่นะคะช็อตเด็ด ยังหาไม่เจอหาไม่เจอ หาช็อตเด็ดต้องออกไปหาข้างนอกนะต้องไปหาข้างนอกนะ ยายวันจะพาไปเด้อนะ ไปหาข้างนอกนะ อันนี้ก็ จะเป็นภาพของ หาดนะคะหาดทรายแก้วนะ คนก็ไม่เยอะนะคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คนไม่มีเท่าไหร่นะคนน้อย คือหาดทรายแก้ว หาดทรายแก้ว เราจะพาเดินเข้าไปดูข้างนอกว่ามีอะไรนะ ทะเลโต้คลื่นนะคลื่นแรงมากคลื่นแรงมากลมแรงคลื่นแรงดูว่า จะไปกันได้ไหมนะ ดูว่าเด็กๆจะพายไปไหมนะจะคว่ำไหมนะ เรือกำลังลอยลำอยู่